สวัสดีครับวิดีโอที่ท่านกำลังรับฟังอยู่นี้ว่าด้วยเรื่องราวของพงศ์สวดานจีนที่เรียกกันว่ามีความเหนือกว่า3ก๊กครับเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนยุ3กค3มก๊กกว่า1,000ปีครับกินเวลา500กว่าปีกษัตริย์กว่า20กว่าพระองค์ครับคือช่วงรอยต่อระหว่างราชวงศ์โจตะวันตกกับราชวงศ์โจตะวันออกจนกระทั่งถึงการรวมแผ่นดินของจิ๋นสีฮ่องเต้ครับมีเรื่องราวสาคัญและบุคคลสาคัญเกิดขึ้นมากมายในช่วงนี้ครับ เช่นของจื้อเล่าจื้อสุนบูกวนจงงักเยและอีกหลายคนที่เราท่านทั้งหลายเนี่ยเคยได้ยินชื่อจากวรรณกรรมสามก๊กหรือจากการศึกษาประวัติศาสตร์เรื่องอื่นๆนะครับที่ว่าเหนือกว่าสามก๊กนั้นเพราะว่ากว่า500ปีในยุคเลียดก๊กตั้งแต่ยุคของพระเจ้าสวนอองหรือโจสวนหวางจนกระทั่งจินซีฮ่องเต้มีอุบายให้ศึกษาไม่ต่ำกว่า500คนอุบายครับซึ่งอุบายในสามก๊กส่วนหนึ่งและส่วนใหญ่เนี่ย ล้วนถูกยกมาจากพงศวดานเลียดกกครับพงศวดานจีนเลียดกกจึงควรค่าแก่การศึกษาเป็นอย่างยิ่งชนชาติจีนและญี่ปุ่นจึงให้ความสําคัญกับพงศวดานเล่มนี้อย่างสูงสาเหตุที่วัน,นิพกต้องทําเลียดกกฉบับยกมาเล่าขึ้นมาเพราะว่าสำเนียงจีนฮกเกี้ยนที่แปลขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 2, สองสันนิษฐานว่าแปลขึ้นมาเพื่อประโยชน์ในแง่ของการเป็นตาราพิจัยสงครามและการปกครองครับด้วยทันผู้ที่มีความสามารถทั้งหลายนั้น แม้เป็นสำนวนที่มีความสละสลวยแต่ก็สร้างความยากลำบากในการทำความเข้าใจในสำนวนโบราณให้กับตัววรรพกอยู่พอสมควรครับการอ่านจึงต้องอ่านอย่างน้อย2-3รอบจึงจะพอปฏิปต่อเรื่องราวที่มีตัวละครที่หลากหลายและฉากที่ตัดไปมาตลอดทั้งเรื่องครับจึงยกมาเล่าในรูปแบบของการเล่าตามแบบฉบับของวนิณพกสอดแทรกคำอธิบายและส่วนของถ้อยคำที่สละสลวยจากต้นฉบับแปล ก็ยังจะยกมาถ่ายทอดให้ฟังกันเป็นช่วงๆครับการยกมาเล่าให้ฟังในครั้งนี้เป็นเวอร์ชั่นปรับปรุงครับเพราะมีความเห็นเข้ามาว่าอยากจะให้ใช้จีนกลางร้อยเซครับซึ่งถ้าใครได้ติดตามช่องมนิพกก็จะรู้ว่ามนิพกเองจะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็อะไรที่ไม่เหนือบากว่าแรงก็จะปรับปรุงให้ทันทีครับ ไม่ว่าวิดีโอนั้นจะมียอดวิวมากสักเท่าใดและหากผิดพลาดประการใดในส่วนของการเทียบสำเนียงจีนก็ต้องขอความร่วมมือจากท่านผู้ฟังแนะนำมาเช่นกันครับเพราะสติปัญญาของวรนนพกนั้นเป็นได้แค่คนเล่าเรื่องครับสุภาพมัสดุจุลสักราชพันร้อยแปปีเถาะเอกศกอศสัตมาชสุกปักขอัตมีดิถีกุรุวาระพระบาทสมเด็จบรมมบพิพระเจ้าอยู่หัวสเสด็จออกพระที่นั่งจัก,กรพรรดพิพิมานมีพระราชะองค์การดำรัสสั่งให้จัดฆ่าทูลละอง แปลเลียดกบพงศวดานกรุงจีนให้เป็นคําไทยไว้สําหรับแผ่นดินข้าพระพุทธเจ้ากรมหมื่นนเรธโยธีเจ้าพระยายมราชหนึ่งเจ้าพระยาวงษาสุริยศักดิ์หนึ่งพระยาโชดึกหนึ่งขุนท่องสื่อหนึ่งจ้หมื่นไวยวลนาศหนึ่งเล่อาวุธหนึ่งจาเรศหนึ่งหลวงลิขิตปรีชาหนึ่งหลวงยานปรีชาหนึ่งขุนมหาสิทธิโวหารหนึ่ง ห้องศินแลในเลียดกกนั้นว่าโดยองค์พระเจ้าบูอองครองเมืองทั้งปวงคิดทำศึกกันข้าพระเจ้าหลวงได้คิดปรีชาเจ้ากรมอาลักษ์ชําระขึ้นทูลกล้าวถวายในเลียดกกหนังสือจีนแปลเป็นคำไทยได้ความว่าก็เป็นอันถือว่าได้ไหวครูตามสมควรครับต่อไปนี้จะเป็นการเล่าเรื่องในแบบฉบับของบริพกยกมาเล่าในสำนวนจีนกลางทำใจฟังกันให้ดีครับ เริ่มเรื่องจากนกครโกเก่งครับหรือนครเฮาจิงเมืองหลวงของราชวงศ์โจโตะวันตกพระเจ้าส่วนอองหรือโจเซียนหวางยกทัพไป,ปตีเมืองเฉวยนหยงแต่ก็ต้องล่าถอยกลับมาด้วยตีไม่สําเร็จระหว่างทางก็ได้ยินเสียงเด็กร้องแววหูเข้ามาครับเพลงนั้นตามฉบับแปลต้นว่าพระอาทิตย์จะตกต่ำพระจันทร์จะขึ้นตัดไม้ซองบกทําเกาทันเกี่ยวหญ้ามาสารเป็นซองใส่เกาทันเมืองจิวกกจะเสื่อมสูญก็ว่าไปน,นั่นครับ พระเจ้าโจเซนหวางจึงเรียกเด็กมาถามก็ได้ความว่ามีกุมารทองนุ่งห่มแดงลงมาร้องเพลงนี้ให้ฟังจึงจํามาร้องพระเจ้าโจเซนหวางจึงสั่งว่าต่อไปนี้ห้ามร้องเพลงนี้อีกครับฝ่ายขุนนางก็ทํานายว่าแส่พระองค์จะเสื่อมสูญแส่อื่นจะขึ้นมาเป็นกษัตริย์อันว่าไม้สองบกทำเกาทันนั้นด้วยลูกเกาทันจะเป็นภัยแก่พระองค์ ช่วงนี้ก็ไม่ควรจะยกทัพออกไปซ่าไกลพระนครหน,นักจงตั้งใจทำนุบำรุงบ้านเมืองเสเถิดพระเจ้าจุเซียนหวางได้ฟังดังนั้นก็สั่งให้เผาลูกเก่าทันทิ้งทั้งหมดแล้วก็ห้ามมิให้มีการใช้แล้วก็คานขายเก่าทันทั้งแผ่นดินเลยครับฮองเฮาก็เข้ามาบอกครับว่ามีนางกำนันเก่าที่ท้องตั้งแต่อายุสิขวบเนี่ยตอนนี้อายุได้52บัดนี้ได้คลอดลูกออกมาแล้วไม่มีผัวจะคลอดได้ครับ ด้วยเคยไปแอบดูน้ำลายมังกรที่บรรจุหีบครั้งสมัยจกักรพรรดิเสียเจียครับแล้วน้ำลายมังกรก็กลายเป็นตภาพน้ำวิ่งเข้าท้องนางนางจึงท้องครับจึงถูกสั่งขังในตึกเย็นตั้งแต่นั้นมาถึงตอนนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าเลียดก๊กเป็นเรื่องแฟนตาซีครับหรือเรื่องพิสดารอะไรนะครับนี่เป็นแค่เริ่มเรื่องเท่านั้นครับเป็นการบันทึกตามความเชื่อของคนในยุคนั้นมีเป็นบางเรื่องเท่านั้นครับ ถ้าเป็นสามกก็เหมือนตอนที่โจรโพกผ้าเหลืองรบกับเล่าปีแล้วเสกกองทัพสวรรค์ลงมาไล่เล้าปีในตอนต้นเรื่องนั่นเองขุนนางจึงทํานายว่าลูกที่ออกมานั้นเนี่ยเป็นกาหลีบ้านกาลีเมืองพระเจ้าโจเซียนหวาจึงสั่งให้นําเด็กไปฆ่าทิง้งส่วนนางกำนันไม่ผิดอะไรก็ได้ไว้ชีวิตนางไว้นางคนใช้ก็นําเด็ก,ใส,กใส่กระสอบครับไปถ่วงน้ําพระเจ้าส่วนอ๋องก็ไม่สิ้นวิตกสั่งให้ตู้ป๋อไปตามหาศพครับ ตู้ป๋อขุนนางก็ไม่เจอแต่ก็ไม่ได้กลาบทุนให้ทราบด้วยว่าพระองค์ไม่ได้ตรัสถามเวลาที่ออกขุนนางกล่าวไปถึงผัวเมียชาวบ้านสองคนครับทำอาชีพเป็นคนทําลูกเกาทานขายแต่ไม่ได้อ่านหนังสือพิมพ์ครับเป็นคนบ้านนอกครับนําเข้ามาในเมืองมาขายในเมืองฝ่ายเมียก็ถูกจับได้นําตัวไปประหารครับเพราะว่าขัดอาญาแผ่นดินฝ่ายผู้ผัวขณะที่วิ่งหนีมาได้ก็เจอกระสอบเด็กเกยตื่นอยู่ เหมือนพลอดในหนังกำลังภายในเลยทีเดียวเห็นเด็กยังไม่ตายก็นํามาเลี้ยงไว้ครับด้วยเห็นว่านางเนี่ยจะคงจะมีบุญญาธิการจึงนํามาเลี้ยงเป็นลูกโตขึ้นนางกลับมีหน้าตาที่สวยครับหาที่เปรียบไม่ได้เลยชื่อว่านางเป่าสื่อฝ่ายเมืองหลวงพระเจ้าส่วนอองฝันไม่ดีครั้งครับโหนก็ทํานายว่าเด็กหญิงคนนั้นเนี่ยต้องเป็นกาลีบ้านกาลีเมืองเป็นมั่นคงต้องกําจัดให้ได้พระเจ้าส่วนอองจึงตรัสถามแก่ตู้ป๋อคนที่ให้ไปหาศพเด็กเนี่ย ตู้ป๋อก็บอกว่าข้าพเจ้าก็ไปหาแล้วแต่ไม่เจอแต่พระองค์ไม่ตรัสถามจึงไม่ได้บอกพระเจ้าส่วนอ๋องได้ยินก็โกรธสิครับสั่งให้ประหารตู้ป๋อจั่วยู่ขุนนางอีกผู้หนึ่งก็มาห้ามไว้ครับแต่ก็ห้ามไม่ฟังจัวยู่น้อยใจก็กลับบ้านไปฆ่าตัวตายครับต่อมาพระเจ้าส่วนอ๋องก็คิดไปเที่ยวป่าให้สบายใจระหว่างทางก็ได้เห็นผีขุนนางสองคนนะครับคือผีของตู้ป๋อกับจัวยู่นี่แหละครับมาขวางทางแล้วก็ร้องตวาดเอาแล้วก็ยิงเอาด้วยเกาทันครับ พระองค์ก็ต้องเกาทันมโนก็ล้มป่วยลงครับเพราะว่าขุนนางที่ไปด้วยก็ไม่ได้เห็นผีทั้งสองคนแต่อย่างใดเพราะกลงงางวันแจกแสกพระองค์กลับมารักษาตัวแม่นางก็สิ้นพระชนไปครับให้พระเจ้ายูอ๋อ,องหรือพระเจ้าโจโยหวางในจีนกลางครับครองราชแทนตั้งมเหสีเซนครับซึ่งเป็นลูกสาวของเซนโหครับเจ้าเมืองเซนการที่นางเป็นลูกสาวของเจ้าเมืองเซนครั้งนี้เนี่ยจะมีบทบาทสําคัญในเวลาต่อมาครับ พระเจ้าโจโยโหวางมีนิสัยที่ไม่ดีเท่าไหร่ครับในการปกครองบ้านเมืองพระองค์ไม่ค่อยสนใจการบ้านการเมืองเท่าไหร่ครับเอาแต่หาอิสตรีครับหาอิสตรีรูปงามมาไว้ในฮาเร็มยิ่งได้จี้กงกอซือฟู่อินฉิวสามขุนนางกังฉินเนี่ยมาขี้ช่อยุยงสรรหาลูกสาวของขุนนางชาวบ้านมาถวายไม่ได้ขาดก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยครับขุนนางผู้ใดทัดทานก็สั่งจำขัง หนึ่งในนั้นคือเปาเสียงครับซึ่งจะมีความสําคัญต่อเรื่องราวที่กําลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้ครับขุนานางคนหนึ่งชื่อเจ้าชู่ใต้ทัดทานสั่งสอนพระองค์ก็ไม่ฟังเจ้าชู่ใต้ก็ออกไปอยู่แขวนจิน้นซึ่งต่อมาเจ้าชู่ใต้คนนี้ก็ได้เป็นต้นแท้สกุลเจ้าหลังจากที่แขวนจิ้นได้แยกออกเป็นแขวนสามจิ้นในยุคดัานขวานะครับลูกของเปาเสียงที่ถูกจําขังได้คิดจะไถ่โทษให้แก่บิดาครับก็รู้เลยครับว่าควรจะทําอย่างไรกับกษัตริย์องค์นี้ เมื่อเห็นนางเปาซือเด็กที่ถูกนำไปทิ้งเนี่ยบัดนี้เติบโตขึ้นมาหน้าตาสะสวยจึงนำไปอาบน้ำแต่งตัวสอนกริยามารยาทนำเข้าไปถวายพระเจ้าโจโยวหวางจนได้ความชอบรับสั่งปล่อยให้เปาเซียงออกมาจากที่ขังทันทีให้ดำรงตำแหน่งเดิมอีกต่างหากตั้งแต่ได้นางเปาซือมาก็ไม่สนใจสนมคนใดเลยครับเซินโฮมเหสีสงสัยนักว่าจะง,งามแค่ไหนก็เดินไปดูที่ตำหนักพบฉากบาดตาครับ สวามีกำลังเคลียร์คอหัวปักหัวปำก็เข้าไปถลึงตาใส่สนมเอกคนใหม่กระทั่งกระทบกระทั่งกันนิดหน่อยครับนางก็แค้นใจกลับมาที่ตำหนักฝ่ายงีเป๊กหรือจีนกลางว่าองค์ชายอี้จิ๋วเนี่ยเห็นมารดาหน้างอกลับมาก็เข้าไปไต่ถามก็ได้ความว่าสนมคนใหม่ไฟแรงมาทำร้ายจิตใจมารดาจึงไปที่ตำหนักเลยครับเข้าไปพังสวนดอกไม้ทำลายจนเละเทะ เมื่อนางเปาเสือออกมาก็ติกหัวผู้หญิงเยี่ยงชายชาตรีครับแล้วก็ซ้อมด้วยกระบองเลยซึ่งตรงนี้อยากจะบอกทุกท่านไว้ก่อนนะครับว่าเหตุการณ์อาจจะรุนแรงผิดเพี้ยนไปจากหลักมรุษยธรรมหรือบริบททางสังคมในปัจจุบันพอสมควรครับเพราะว่าการปกครองในสมัยนั้นเป็นระบอบศักดินาขุนนางที่ได้รับพระราชทานเมืองก็จะมีสิทธิ์ขาดในการปกครองตนเองครับต้องการที่จะขยายพื้นที่การรบเพื่อ แย่งชิงลุ่มแม่น้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ครับหุ่นนางที่ร่ำรวยก็จะเลี้ยงคนไว้ในบ้านตามความสามารถด้านต่างๆไว้เป็นกําลังพลเพื่อช่วงชิงอํานาจเมื่อมีโอกาสคนในยุคนั้นก็จะมีความโหดเหี้ยมกักขระผิดประเวณีทารุณเป็นปกติครับจึงเกิดขึ้นได้อย่างปกติและด้วยช่วงนี้ยังขาดซึ่งสิ่งที่ยึดเหนี่ยวด้วยแนวคิดของข,อง,ของจื๊อยังไม่เกิดฟังไปก็อาจจะหวาดเสียวไปเป็นธรรมดา นางเปาซือก็ทั้งเจ็บใจแล้วก็แคนใจครับฟ้องพระเจ้าโจโยหวางด้วยเสียงอน้นอนอนครับว่าถึงมาดว่าขราพระเจ้าจะตายก็ไม่เสียดายชีวิตสงสารก็แต่บุตรที่อยู่ในคันได้สองเดือนจะพลอยตายไปด้วยก็จี้จุดสักขนาดนั้นครับพระเจ้าโจโยหวางก็โกรธสิครับขับองราชทายาทอีจิ้วออกจากเมืองครับอีจิวก็ไปอยู่เมืองเซินกับคุณตาแหละครับฝ่ายนางเปาซือต่อมาก็คลอดบุตรชายชื่อว่าป๋อฝูซึ่งเมื่อเติบใหญ่ขึ้นมา นางเปาซือจะให้ลูกได้เป็นรชาาัชทายาทแทนก็ให้สินบนกับพวกขุนนางขี้ช่อสามคนไปเพชรทูลจนพระเจ้าโจโยหวางตั้งให้ป๋อฟูเป็นรชาาัชทายาทแทนอีจิ้วครับซึ่งตอนนี้ไปอยู่เมืองเซินไม่ได้กลับมาส่วนมเหสีเซินก็ถูกขังในตำหนักเย็นเสียตำแหน่งให้กับนางเปาซือไปพร้อมๆกันครับเพราะนางเปาซือจับได้ว่าแอบส่งหนังสือไปให้ลูกชายให้กลับมาเมืองหลวงครับพระเจ้าโจโยหวางเข้าใจว่า ลูกชายเนี่ยจะนากองทัพมาชิงเอาเมืองจึงสั่งปลดองค์ราชินีครับทั้งสองแม่ลูกจึงสูญเสียตําแหน่งไปพร้อมๆกันขุนนางที่พักดีทั้งหลายในเมืองหลวงขณะนี้ก็บ้างลาออกจากราชการบ้างก็หนีไปอยู่เมืองอื่นฝ่ายนางเปาซือย,ยังไม่พอใจครับใ้รจะให้สามียกไปตีเมืองเซินจับเอาองชายอียจิ้วมาสังหารให้ได้จะได้บทเสี้ยนหนามครับจึงแกล้งไม่ยิ้มไม่หัวเราะพระเจ้าโจโยหวางก็แปลกใจอยากจะให้นางยิ้มอีกก็ตบรางวันว่นวา ผู้ใดทําให้นางยิ้มได้จะตบรางวัลเป็นทองคําพันตําลึงนางสนมกำนันก็พยายามกันเต็มที่ครับก็ไม่สามารถที่จะทําให้นางเนี่ยยิ้มได้กซือฟู่หนึ่งในสามขุนนางขี่ช่อบก็คิดไอเดียออกครับว่าให้พระองค์เนี่ยแกล้งจุดเอียนตูนขึ้นให้หูเมืองต่างๆยกทัพเข้ามาเมืองหลวงแล้วให้พระนางเนี่ยคอยดูสีหน้าของเหล่าขุนศึกตอนที่รู้ว่าถูกหลอกก็คงจะหัวเราะเป็นแน่พระเจ้าโจโยหว,วางก็เห็นด้วย เจิงปอโย่ทัดทานก็ไม่ฟังครับเจิงปอโยค่คนนี้เป็นสกุลเจิงนะครับซึ่งควรจําไว้ก่อนนะครับเพราะว่าหลังจากนี้4ีหตอนเนี่ยสกุลในแคว้นเจิงเนี่ยก็จะมีบทบาทเป็นพระเอกของเรื่องในช่วงต้นเลยทีเดียวครับอธิบายก่อนนะครับว่าเยียนตุนเนี่ยเป็นระบบส่งสัญญาณด้วยการจุดไฟขี้หมาป่าแห้งนะมีขี้หมาป่าเป็นเชื้อเพลิงจะทําให้ควันเป็นสีดําครับแล้วสัญญาณจะถูกจุดต่อไปเป็นทอด,ทอด ให้หัวเมืองโดยรอบในยกเข้ามาช่วยเวลาที่เมืองเกิดความวุ่นวายหรือถูกลุกรานนะครับว่าแล้วเอียนตุนก็ถูกจุดขึ้นตามแผนครับหัวเมืองต่างๆก็จัดกองทัพมาอย่างเร่งรีบทั้งกลางวันกลางคืนพอเข้ามาก็รู้ว่าถูกหลอกก็เลิกทัพกลับไปครับนางเปาซือเห็นดังนั้นก็หัวเราะออกมาสมใจครับหน้าตางามราวกับเทพธิดายามแย้มยิ้มครับเป็นที่ชื่นอกชื่นใจของสามีเสียนี่ไร แต่ไม่ใช่กับเหล่าขุนศึกที่กลับไปที่บ้านด้วยความหัวเสียและสิ้นศรัทธาหมวนเสือหมวนธงกลับไปเลยแหละครับสถานที่ที่ว่านี้ก็เป็นตำหนักอยู่บริเวณภูเขาหลีซานในเมืองซีอานปัจจุบันนั่นเองครับฝ่ายทางเมืองเซินหรือเมืองศิลเนี่ยครับเมืองของพ่อตานะครับโดยเซินโหผู้เป็นตาขององค์ชายอีจิ้วเนี่ยก็เห็นว่าการในเมืองหลวงนียได้เลิกเลือนไปครับลูกสาวก็ถูกขังในตำหนักเย็น หลานชายก็ถูกปลดจึงมีหนังสือเข้าไปเตือนพระเจ้าโจโยหวางแต่ก็ถูกด่ากลับมาพร้อมจะยกทัพเมืองหลวงมาตีเมืองเซินด้วยขุนนางเก่าห้ามไว้แต่ก็ถูกสั่งฆ่าทั้งครอบครัว60กว่าคนครับทําให้ชัวตกหรือจี้จงซึ่งอยู่ในครอบครัวนี้แหละครับซึ่งจี้จงคนนี้จะมีบทบาทมากในเวลาต่อมาเขาได้หนีไปอยู่ที่แขวนเจิ้งครับไปอยู่ที่แขวนพระเอกของเราในต้นเรื่องนะครับสําหรับชัวจกหรือจี้จงครับ เซนโหผู้เป็นตาจึงคิดจะยกทัพเข้าเมืองหลวงสั่งสอนลูกเขยซะก่อนครับแต่ก็ติดด้วยว่ากองทัพเนี่ยน้อยนักจะทําการไม่สําเร็จจึงเขียนหนังสือไปถึงเจ้าเผ่าเฉียนหยงเฉียนหยงครับเจ้าเผ่าเฉียนหยงจึงยกเข้ามาโดยสัญญาไว้ว่าเซนโูเนี่ยจะยกทรัพย์สมบัติจากการชิงเ,เมืองครั้งนี้ให้กับเผ่าเฉียนหยงทั้งหมดแต่ขอแค่เปลือกเมืองไว้ให้หลานชายได้ครองราชสมบัติเมืองหลวงสืบไปเท่านั้น หัวหน้าเผ่าก็เป็นคนโลภครับก็ตกลงครับยกมาบรรจบกันมุ่งหน้าสู่เมืองหลวงผ่านด่านต่างๆไปอย่างง่ายดายครับเพราะว่าเส้นหัเนี่ยบอกนายด่านว่าจะพาเจ้าเมืองเฉียนหยงเนี่ยเข้าไปสาวามิภักดิต่อเมืองหลวงจนมาตั้งทัพอยู่หน้าเมืองหลวงได้สาเร็จครับก็ถูกเผยตัวตนขึ้นที่นี่ครับขุดดินปิดทางน้ําจนเมืองหลวงเริ่มที่จะขาดน้ําพระเจ้าโจโยวหวางสั่งให้จุดเอียนตนขึ้นครับแต่พอ จะเดาได้ใช่ไหมครับว่าเพราะว่าท่านทั้งหลายเนี่ยคงเคยได้ฟังนิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะกันมาบ้างแล้วหัวมือต่างๆเห็นควันขี้หมาดํากันทุกเมืองเลยครับแต่ก็ไม่ได้ยกมาช่วยเพราะว่านางเป่าซือคงอยากจะหัวเราะอีกเป็นแน่ครับคิดดังนั้นก็นิ่งเสียไม่เข้ามา หัวหน้าเผ่าเมื่อได้ที่แล้วก็พาทหารเข้าเตียวเมืองครับโจโยหวังก็สั่งให้ก่อสือฟู่ขุนนางต้นคิดเรื่องจุดเยียนตนนี่แหละครับออกรบก่อสือฟู่ผู้นี้เป็นขุนนางพละเรือนรบได้ไม่กี่เพลงก็ถูกฆ่าตายต้องเข้าใจนะครับอย่างที่บอกว่าตอนนี้สภาพบ้านเมืองในขุนศิกริขุนนางที่มีความสามารถต่างก็หนีไปอยู่เมืองอื่นกันหมดครับเหลือเพียงพวกขี้ช่อเลียแข้งเลียขาวไว้ใช้งานเจ้าชนเผ่าก็ไล่ฆ่าฟันชาวเมือง ข่มขืนต้นชิงได้ไม่ไว้หน้าครับเส้นโหห้ามไว้ก็ไม่ฟังด้วยเพียงแต่สัญญาว่าในตอนแรกเนี่ยคิดแค่ว่าจะยกสมบัติให้มิได้จะให้มาปล้นฆ่าทำร้ายชาวเมืองแต่อย่างไรครับแต่จะห้ามอย่างไรได้ก็คนต่างชาติต่างภาษาเข้ามาในเมืองก็ไม่ได้มีความอาลัยกันอยู่แล้วครับก็ไล่ตามสังหารพระเจ้าโจโยหวางได้ครับพร้อมทั้งขุนนางทั้งหลายยึดเอานางเปาซือมา นั่งดื่มกินตามสบายใจครับไม่ยอมกลับเมืองฝ่ายเซินโหเห็นว่าตนเองเป็นคนชักศึกเข้าบ้านเหตุการณ์จะบานปลายครับนี่จึงเป็นเหตุการณ์คล้ายๆกับที่โฮจินในสมัยสามก๊กนี่แหละครับไม่ได้ตระหนักเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นขณะที่ขุนนางคนอื่นๆก็ได้ห้ามปลามไปแล้วครับว่าจะให้ตังโตเข้ามาในเมืองเซินโหจึงตัดสินใจส่งหนังสือไป3ฉบับถึง3หัวเมืองครับคือ เจ้าเมืองจิ้นทางทิศเหนือครับเว่ยเล็กครับทางตะวันออกแล้วก็เมืองฉินครับทางตะวันตกให้ยกเข้ามาช่วยเมืองหลวงโดยด่วนครับนับว่ายัางดีที่เซินโหยังเหลือชีวิตไว้แก้ไขเหตุการณ์ที่ตนเองผิดพลาดครับและยังถือโอกาสสวมรอยจากการที่เจิ้งป๋อโยค,ครับเจิ้งป๋อโยเนเป็นขุนนางผู้พักดีที่ตายด้วยลูกเกาทานขณะที่พาพระเจ้าเมืองหลวงหลบหนีครับส่งหนังสือไปถึงเจียทู่ ที่แขวนเจิงให้ยกมาล้างแค้นบิดาด้วยครับซึ่งต่อไปนี้แขวนเจิงเนี่ยจะมีบทบาทมากในหลายๆตอนต่อจากนี้นะครับจำเอาไว้ก่อนหัวเมืองทั้ง4ี่ก็ยกมาบรรจบกันคือจิน้นเว่ยเล็กฉินแล้วก็เจิงนะครับก็แขวนฉินครับแม้ว่าขณะนี้เนี่ยสถานะแขวนฉิน,นยังยังอาจจะไม่ได้เรียกว่าแขวนซะด้วยซ้าครับเพราะว่าเป็นเมืองบริวารแต่ว่ามีฝีมือในด้านการรบกับชนเผ่า มาบ่อยๆครับก็คือรู้นิสัยของเจ้าเมืองเจ้าชนเผ่าอย่างดีก็เสนอว่าขณะนี้หัวหน้าเผ่าเนี่ยยังประมาทอยู่เพราะว่ามวตต่คลอเเลียสุรานารีอยู่แน่นอนครับเราจะต้องให้ทหารผูกเก่าทันยิงเข้าไปให้เซินโหผู้ส่งหนังสือมาให้เราไปเปิดประตูเมืองรับเราเท่านั้นเมืองหลวงก็จะกลับคืนมาเป็นของเราเป็นมั่นคงแผงก็เป็นไปนตามที่เจ้าแขวนฉินเนี่ยคิดไว้ทุกประการครับ บรรดาชนเผ่าพร้อมกับทหารส่วนหนึ่งก็เก็บริบทรัพย์สินและเม,มียใหม่ของเหล่าทหารชาวนอกด่านตามกําลังที่จะขนไปได้เนี่ยหนีไปครับแต่นางเปาซือไม่ได้ถูกนําตัวไปด้วยนางก็กลัวว่าจะถูกจับทําโทษทรมานอาจจึงผูกคอตายในคืนนั้นครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานยิ้มแรกแลกแผ่นดินครับเป็นสำนวนจีนเปรียบเลยให้เห็นถึงหญิงงามเจ้าเล่ยนำความเสื่อมเสียมาให้แก่บ้านเมืองซึ่งจริงๆจะไปโทษหญิงอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ท่านคงรู้นะครับว่าต้องโทษใครฝ่ายสัมพันธมิตรกู้เมืองคืนมาได้ก็ให้เจียทูไปเชิญองค์ชายอีจิวมาจากเมืองเซินมาครองราชในนามพระเจ้าเบงอ๋องหรือจีนกลางว่าพระเจ้าโจผิงหวางครับตามประวัติศาสตร์ว่า770ปีก่อนคริสตการครับเมื่อเห็นสภาพเมืองหลวงแล้วก็เกินเยียวยาจึงพากันย้ายเมืองหลวงมาทางตะวันออกคือลี่ยี่หรือล่วอยางครับ มุนทนเหอนหนานในปัจจุบันเริ่มต้นราชวงศ์โจตะวันออกตรงโจนับแต่นั้นครับตามประวัติศาสตร์ตามตำราอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่เลียดกกฉบับนี้ก็จะแตกต่างนิดหน่อยตรงจุดที่ว่าที่มาของนางเปาซือคือพระเจ้าโจโยหวางยกทัพไปตีเมืองเปาแล้วก็ได้นางเปาซือมาครับขณะที่องค์ชายอีจิ้วหนีไปเมืองเซินเพื่อไปหาคุณตาในตอนนั้นนะครับคนเลี้ยงม้าก็ได้ช่วยชีวิตเอาไว้ ภายหลังจึงพระรจชทานสกุลหญิงให้ไปครองเมืองฉินครับทางอำเภอหลงซีมณฑลการซูในปัจจุบันครับนี่ก็เป็นเกร็ดอีกเล็กน้อยที่วันนี้พกคยกออามาสอดแทรกให้เรื่อยๆครับก็เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆของแคว้นฉินก็แล้วครับจากคนเลี้ยงม้าก็จะสอดแทรกเรื่องที่สําคัญที่แตกต่างกันให้ฟังครับแต่รับรองเลยครับว่าลําพังเรื่องราวเลียดกกฉบับเส้นเรื่องนี้ก็มีคุณค่าและความจริงอยู่เป็นอันมากครับคุณค่าแห่งการอ่าน และรับฟังมีอยู่ในตัวแน่นอนและด้วยความที่แคว้นฉินเนี่ยได้มีบุญคุณต่อองค์ชายอีจิวมาตก่อนภายหลังก็ได้สั่งให้เจ้าเมืองฉินเนี่ยไปตีชนเผ่าเฉียนหยงเป็นประจำครับเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าชนเผ่าเนี่ยแพ้ฝีมือของเมืองฉินก็แกล้งหาความชอบที่จะยกดินแดนให้ล่ะครับจนเมืองฉินเนี่ยสามารถยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้จากคนเลี้ยงม้าตั้งตนเป็นแคว้นฉินได้ในที่สุด จะเห็นได้ว่าฉินเนี่ยเกิดเพราะราชวงศ์โจแล้วก็เป็นฉินนี่เองแหละครับที่กําจัดราชวงศ์โจในอีก500ปีต่อมาอันเป็นเรื่องราวที่เราจะได้ฟังไปด้วยกันนี่แหละครับเจ้าเมืองฉินก็ฝันครับว่ามีเด็กชายคนหนึ่งบอกว่าเป็นเง็กเสียนฮ่องเต้หรือต้อนฉบับแปลมาว่าพระอิศวรนี่แหละครับวรนนิ้พกจึงใช้คําว่าเง็กเสียนฮ่องเต้ครับก็ลงมาบอกว่าให้เจ้าเมืองฉินเนี่ยเป็นเจ้าแผ่นดินเองเถิดนะครับ จ้ามังชินก็เริ่มมีแนวคิดในการที่จะเป็นเจ้าแผ่นดินตั้งแต่นั้นมาเลยครับแนวคิดนี้จึงฝังรากลึกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นจนกระทั่งถึงจินซีฮ่องเต้จะเห็นได้ว่าจากเรื่องเพอร์เจอร์ไร้สาระเนี่ยจากความฝันเนี่ยก็ได้เหนียวนำมาซึ่งความการพัฒนาบ้านเมืองให้ยิ่งใหญ่ได้ในภายหลังเช่นกันมีเกล็ดที่น่าสนใจในเลือดก๊กอีกเรื่องหนึ่งครับคือเจ้าแคว้นฉินเนี่ยคิดจะทำที่ออกขุนนางอย่างกษัตริย์ทั่วไปครับ ก็สั่งให้ทหารไปตัดไม้ใหญ่มาทําอกไก่มาทําอกไก่ของอาคารนะครับแต่ก็ตัดไม่ได้สักทีครับแม้แต่เปลือกก็ยังมิได้ช้าตกเย็นในกองที่ไปตัดไม้เนี่ยหลับไปก็ได้ยินเสียงผีนางไม้คุยกันครับว่าต้องเอาขนจมรีแดงมาผูกแล้วก็ให้คนสยายผมมาตัดจึงได้รุ่งขึ้นจึงให้เอาขนจมรีแดงมาผูกครับแล้วก็ให้คนสยายผมเข้ามาตัดระหว่างตัดก็มีกระบือใหญ่สีเขียววิ่งออกมาจะทําร้ายทหาร ทหารก็เอาขนจามรีแดงนี่ผูกคอทวนสู้กับกระบือครับพวกกระบือเหล่านั้นก็หนีไปสิ้นครับตั้งแต่นั้นมาก็มีขนจามรีแดงผูกติดปลายทวนสืบต่อดังที่เราเห็นนั่นเองครับและในการตั้งราชวงศ์โจในครั้งนี้ความดีความชอบก็มีแก่เจ้งอู่กงหรือเจียทูที่ยกมาล้างแค้นให้พ่ออยู่ไม่น้อยเลยครับเจ้งอู่กงผู้นี้เนี่ยก็มีบุตรสองคนครับอันเกิดจากนางอู่เจียงครับ คนโตชื่อเจิ้งอู่คนเล็กชื่อกงสูต้วนแต่นางเนี่ยกลับรักคนเล็กมากกว่าครับเพราะว่าตอนคลอดคนโตเนี่ยคลอดได้ยากมากเบ่งแทบตายครับซึ่งถ้าจะพิจารณาดูก็เป็นเรื่องธรรมดาไหมครับที่บุตรคนแรกเนี่ยก็จะคลอดยากเจิ้งอู่กงกับนางอู่เจียงจึงอยากจะให้กงสูต้วนคนเล็กได้สมบัติในเมืองเจิ้งครับ แต่ขุนนางก็อยากจะให้เจิงอู่ผู้พี่เนี่ยได้สมบัติไปตามขนบธรรมเนียมและสติปัญญาครับซึ่งคนเล็กมีดีที่คลอดง่ายอย่างเดียวครับส่วนเจิงอู่ผู้พี่เนี่ยมีสติปัญญาด้วยรั้นต่อมาเจิงอู่กงได้สิ้นไปครับเจิงอู่ผู้บุตรคนโตก็ได้สืบทอดสมบัติให้กงสู่ต้วนผู้น้องไปครองเมืองเอกเก่าครับตามคําร้องขอของมารดาชั่วจกครับที่หนีมาจากเมืองหลวงที่ครอบครัวถูกสังหารล้างทัวนะครับ ชัวโจกหรือจีนกลางว่าจี้จงหรือไจจูเนี่ยซึ่งต่อไปจะขอเรียกว่าจี้จงครับเพราะว่าจะได้สัมพันธ์กับพฤติกรรมของกุนนางคนนี้จี้จงผู้มีสติปัญญาเนี่ยก็ได้แนะนาเจิ้งอู่หรือเจิ้งจวงกงนี่นะครับที่ขึ้นครองเมืองแทนผู้บิดานี่แหละว่าเมืองไม่ควรที่จะมีพระอาทิตย์สองดวงครับท่านจงตรึกตรองให้ดีเจิ้งอู่หรือเจิ้งจวงกงก็ไม่ฟังครับก็ไม่ได้ว่าประการใด ด้วยเขาก็เชื่อฟังแม่อยู่นะครับแล้วแม่ก็เข้าข้างน้องอย่างเดียวเลยฝ่ายกงสูต้วนผู้น้องออกไปครองเมืองก็ซ่องสมกําลังรีดเก็บเอาภาษีอากรดังหนึ่งเป็นเจ้าเมืองซะเองครับชัวโจกหรือจี้จงมาเตือนเจ้งจวงกงอีกครั้งหนึ่งก็ยังนิ่งอยู่ครับด้วยกลัวมารดาจี้จงจึงให้กงจูดีครับหรือกงจือหลูเนี่ยซึ่งเป็นทั้งขุนนางแล้วก็ญาติของ เจ้งจงกงเนี่ยไปเตือนในที่ลับครับเพราะว่ารู้ดีว่าเรื่องเรื่องบางเรื่องเนี่ยแม้เป็นเรื่องของการเมืองก็ตามครับแต่ก็เป็นเรื่องภายในครอบครัวเช่นกันเจ้งจงกงก็ยอมทําตามแผนของกงจีลู่ครับคือให้เจ้งจงกงแกล้งบอกมารดาว่าจะเข้าไปรับราชการในเมืองหลวงตามตําแหน่งเดิมของบิดาเพราะว่าไม่ได้เข้าไปเฝ้านานแล้วครับ เมื่อมานดารู้ก็ส่งหนังสือรับไปถึงกงสูตวนผู้น้องให้ยกทัพมาจิงเอาสมบัติในเมืองของพี่ชายครับกงจือลูเนี่ยก็จะให้ทหารล่อเขาไปยึดเมืองเกียเสียที่มั่นของกงสูตวนคือตลบหลังไว้แล้วครับแล้วก็ให้เจิงจวงกงซุ่มโจมตีระหว่างทางแผนก็เป็นไปตามนั้นครับกงสูต้วเมื่อได้รับหนังสือก็ไม่ประมาะจัดแจงทหารอ้างว่าจะเข้ามา ยกเข้ามาป้องกันเมืองระหว่างที่พี่ชายไม่อยู่แต่ระหว่างที่เดินทางก็ได้รับข่าวว่ากงจือหลูยกเข้าไปยึดเอาเมืองไว้ได้ยกกลับไปหมายจะชิงเอาเมืองกลับคืนมาทหารก็ไม่เป็นใจครับด้วยลูกเมียและครอบครัวก็อยู่ในเมืองนั้นสิ้นเลยทหารก็หนีทับไปอารมณ์เดียวกับกวนอูในศึกเสียเกงจิ๋วเลยครับกงสูตต้วนไม่เหลือทหารพอจะสู้ได้ก็หนีไปอีกเมืองครับเจิ้งจวงกงผู้พี่ก็ยกตามไปล้อมไว้กงสูตต้วนคิดอะไรไม่ออก จะออกมายอมแพ้ก็อายนักจึงฆ่าตัวตายครับจึงอู้รู้ว่าน้องตายก็เสียใจครับด้วยว่าจะยกมาแต่พอสั่งสอนน้องเท่านั้นก็คิดโกรธผู้เป็นแม่นะครับที่ทําให้น้องเนี่ยพี่น้องผิดกันส่งหนังสือไปตำหนิมารดาว่าเป็นต้นเหตุและสาบานว่าแต่นี้ต่อไปมารดากับเราตกจมอยู่ใต้ดินถึงน้ำเมื่อใดจึงให้พบกันเถิดนะครับนี่เป็นสำนวนโบร,ราณจากต้นฉบับครับ แปลไทยเป็นไทยอีกครั้งหนึ่งก็คือประมาณว่าเรากับมารดาเนี่ยเจอกันได้ก็แต่ในปะลโลกเถิดแต่นั้นมาเจ้าจงกงก็คิดถึงมารดาอยู่ด้วยเดิมเป็นคนกระตันอยู่ครับและก็รักน้องรักครอบครัวแต่ก็จนใจด้วยว่าได้สาบานแล้วก็ได้ให้คนนํามารดาไปไว้ที่เมืองอิงตี้ไว้แล้วครับอิงข่าวซูเจ้าเมืองอิงผู้นี้ครับบังเอิญว่าเป็นคนที่มีความกระตันอยู่ด้วยต้องการที่จะให้เจ้งจวงกงได้พบหน้ามารดาอีกครั้งครับ จึงออกอุบายนำนกโฮเข้าไปถวายเจิ้งจวงกงเจิ้งจวงกงก็ถามว่านั่นนกอะไรอิงข่าวซูจึงว่านกโฮตัวนี้เนี่ยฟักฟองลูกพอลูกออกมาจากฟองรับอุตสาพิทักษ์รักษาบุตรจนเติบใหญ่ขึ้นปีกหางก็บริบูรณ์ถ้าถึงฤดูมารดาผลัดขนจึงอยู่กับรังนกนั้นออกไปหากินที่อื่นไม่ได้แล้วกลับมาจิกกินเนื้อมารดาตนเองเจิ้งจวงกงได้ยินจึงกลั้นน้ำตาไว้ครับ แล้วสั่งให้คนเอาเนื้อแพะเนี่ยมาให้กับอิงข่าวซูเป็นรางวัลอิงข่าวซูก็จัดการห่อใส่ผ้าค,ครับเจิ้งจงกงถามว่าทําไมถึงไม่กินซะตอนสดๆอุ่นๆอิงข่าวซูจึงว่าของดีๆอย่างนี้ข้าจะห่อไปให้มารดาข้ากินก่อนข้าจึงจะกินต่อภายหลังเจิ้งจงกงได้ยินก็สะเทือนใจอย่างมากครับจึงว่าท่านเป็นแต่เมืองน้อยยังอุตสารรักษามารดาส่วนเราเป็นเมืองใหญ่แท้ๆ มีมารดาก็เหมือนหามีไม่ว่าแล้วก็รำร้องไห้เหล่าเนื้อความให้กับอิงข่าวซูฟังอิงข่าวซูจึงว่าซึ่งท่านได้สาบานไว้เช่นนั้นจะรักษาคำปากว่าก็ตามเถิดข้าพเจ้าผู้น้อยเนี่ยจะช่วยแก้ไขให้เองว่าแล้วก็ให้ขุดบอ่อลึก15ตึง้งคิดเป็นไทยเส้นสามวาสอกคืบ6นิ้วถึงตาน้ําไหลออกมาขังอยู่บอ่อเอากระดานต่อไปที่นั่งให้ผู้เป็นมารดาน,นั่งลงครับแล้วก็ ชักลอกลงไปให้เจิ้งจวงกลงลงไปหาเสมือนกับลงไปเจอในปอลโลกครับเจิ้งจวงกงจึงได้พบหน้ามารดาร้องไห้รักกันเหมือนไม่เคยเจอกันมาก่อนผู้เป็นแม่ก็รับว่าตนเองก็ผิดครับเจิ้งจวงกงจึงให้อิงขขาซูเป็นขุนนางผู้ใหญ่แต่นั้นมาชื่อเสียงของเจิ้งจงกงก็ลือลั่นไปทั่วท้องคุ้งเป็นอันจบในเลียดกกฉบับยกมาเล่าในตอนที่หนึ่งหากไม่อยากพลาดในตอนที่สองและตอนต่อๆไปก็ กด Subscribe แล้วก็กดกลิ่งไว้จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปขอบคุณครับ